อุเปนทรวิเชียรฉันท์ ทิชงเจาะจงเจต กาละเหตุยุยงเสริม กระหน่ำและซ้ำเติม นฤพัทธก่อการ ละครั้งระหว่างครา ทินวาระนานนาน เหมาะท่าที่ชาจารย์ ทะก็เชิญเสด็จไป ก็ห่อนจะมีสาระฤหาประโยชน์ใด กระนั้นเสมอไหน เสาะแสดงทะแสงถาม และบ้างก็พูดว่า นั่นแหละข้าสดับตาม ยุบลระบินความ พระจะแจ้งกระจายมา ละเมิดติเตียนท่าน ก็เพราะท่านสิแสนสา ระพัทธฤทธิภาวะและสุดจะขัดสน